ไม่ใช่เพื่อนหนูนะแต่เป็นเพื่อนอยู่ แม่มีคนว่ายังไง หนูอยากได้ หมวก TikTok
ไหนขอสิคะ ชาว TikTok จ๋าหนูอยากได้อะไรนะ
อยากได้หมวก
ว่าแม่ไม่ได้เขียนคิ้วเลยวันเนี้ย <laughs> ไม่คิ้วเลย
TikTok อยากได้หมวก TikTok อยากได้ หมวก เรียก TikTok
บอก FC จ๋าบอก
ไม่เรียก TikTok
TikTok จ๋า
TikTok
TikTok จ๋า I love TikTok
เอา ไม่ เออแม่
หนูอยากได้ทรงไหนนะคะ
ต้องทำหัวใจ
น้องทำหัวใจมาก
กดไลค์กดไลค์กดไลค์ก่อน
กดไลค์
มันไม่ได้มันไม่ได้
เดี๋ยวก็ได้ค่ะเดี๋ยวก็ได้
ขอหวีนี้หน่อย
มีไหมคะมีใครให้ของขวัญน้องไหมคะ วันนี้แม่จะมัดผมให้แบบ สวยๆว้าว
เอา
<laughs>
ไม่ได้เลย
ได้เดี๋ยวก็ได้
บัวได้
ว่าได้จ่อย
แม่
<laughs> ว่าได้จ่อย <laughs> มีงอนมีงอน อ้าวว้าย ความเบิดแล้ว ความเบิด <laughs> อย่ามาหัวขวนแม่เด้อ ความจ้อย ความเบิดเลย
นี่ จะได้บ่เนี่ย
สิได้บ่นี่ <laughs> สิได้บ่นี่
หวีแม่อยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอคะ
ขอยืมหน่อยค่ะ
สติกเกอร์อะไรคะสติกเกอร์ไม่เอาสติกเกอร์มาค่ะ เลย แมวแมวเมียวแมวเหมียว ติ๊ง โอ้ ได้หมวกใหม่ โอ้ยได้แมวเหมียวอีกแล้ว ทำไมได้แมวเหมียวเยอะจังเลย ได้ไอติม ได้ปลา ถ้าปลาเด็กบอกแล้วต่างไปจำไปเจ็บจน โอ้ หมูเด้ง หมูเด้งฮะ TikTok จะเอาอะไร หมวก เอาไม่ได้
อยากได้หมวก TikTok เหรอคะ
ซ้ำ
ขยับมาขยับมา
เนี่ย
อุ๊ยอะไรอ่ะอุ้ย มันคืออะไรคะ
ไม่รู้
มีของให้กินด้วยเหรอ
อันนี้ยังไม่เคยดูเลยเนาะอันนี้ไม่เคยเห็นเลย
หรอ อุ๊ย TikTok
แม่ผมเข้าตาหนูแล้วเนี่ย
ไหน
อุ้ยเค้ก แม่
หวาย โอ้ย ขอบคุณค่ะด้วยสิ ยกมือขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะพูดด้วย
ขอบคุณค่ะ
Thank you.
ชี้เฉย ชี้เฉยตัวสิว นี่เฉยรู้สึก
Thank you แม่ว่าไง Thank you แม่
Thank you mommy.
Thank you แฟนคลับล่ะ
Thank you.
FC
Thank you FC เถา
FC เรา วันนี้นาริตะแต่งตัวไปซ้อมเต้นค่ะ
ซ้อมเต้นจะ
ว้าว
หนูได้คนเดียว ได้คนเดียวเดียวเดียวได้คนเดียวเดียว ไลฟ์ TikTok ไลฟ์ติ๊กหมา หมาติ๊กติ๊กอู้ได้สองชั้นเลยจ้ะ ได้สองชั้นเลยจ้ะได้สองชั้นเลยจ้ะได้สองชั้นเลยจ้ะเสร็จยัง พอแล้วจ้ะพอแล้วหนูจะเอาทรงพี่แนจ้า หนูจะเอาทรงพี่แนค่ะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเอาทรงนี้เหรอ
ทรงนี้ชอบตรงนี้
ไม่เปียเหรอ
บอเปีย
เป็นอย่างคือสิบเปีย ไม่เปียแล้วก็ทำอย่างนี้ไหมล่ะ
ไม่เวลา
จะเปีย
ไม่ต้องบอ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 
ตรงนี้ เปียตั้งอย่างนี้ไหม
บอ
เอาตั้งขึ้นมา บ่
FC ไปดูหนูระบายสีกันค่ะทุกคนไป ดูค่ะ